บทที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปรองดองสมานฉันท์ ด้วยคำพูดที่ยิ้มแย้มแจ่มใสของเฟยเค้กซิน ทำให้บรรดานักข่าวทุกคนในสถานที่งานมงคลนี้ต้องตกตะลึง แม้ว่าทุกคนจะเดาว่าเฟยเค้กซินอาจรู้จักหลิวเจียหุย แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าเธอจะให้เกียรติหลิวเจียหุยขนาดนี้ โดยการเป็นแขกรับเชิญในพิธีขึ้นบ้านใหม่ ในสายตาของทุกคนมันช่างเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นหน้าเป็นตาให้กับหลิวเจียหุยมากมายมหาศาลจริงๆ รู้ไหมว่าทรัพย์สินของหลิวเจียหุยทั้งหมดอาจเป็นเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของตระกูลเฟยก็ว่าได้ การที่เธอมาเป็นแขก วี ไอ พี ของที่นี่ทำให้หลิวเจียหุยในฐานะประธานองค์กรธุรกิจประจำเกาะฮ่องกง ดูน่าเชื่อถือและสามารถเพิ่มมูลค่ากิจการได้มหาศาลเลยทีเดียว เมื่อเห็นความตะลึงงันและอาการสยดสยองของนักข่าวเหล่านี้ หลิวเจียหุยก็รู้สึกโล่งใจอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในชีวิต ในโลกนี้ไม่มีใครไม่รักใบหน้าเกียรติศักดิ์ศรีของตัวเอง และในเวลานี้หลิวเจียหุยรู้สึกแค่เพียงว่าความรู้สึกเดิมๆก่อนหน้านี้ กับใบหน้าเก่าๆที่คนหัวเราะเยาะดูไม่เคยสดใสในชีวิตของเขาได้มลายหายไปสิ้นแล้ว เมื่อเฟยเค้กซินออกมาให้เกียรติเขาถึงเพียงนี้ บรรดานักข่าวเหล่านั้นที่เดิมทีต้องการเห็นเรื่องตลกของหลิวเจียหุย ก็เลิกนิสัยซุบซิบแบบเดิมๆและเริ่มให้ความสำคัญกับพิธีขึ้นบ้านใหม่นี้อย่างจริงจัง ในขณะที่เฟยเค้กซินเองรู้ว่าเย่เฉินต้องการให้เธอแสดงออกอย่างไรเธอจึงใช้คารมคมคายวาทศิลป์ที่สมบูรณ์แบบประจวบกับเสน่ห์ของเธอเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เผื่อว่าเย่เฉินจะพอใจตัวเธอยิ่งขึ้น เมื่อเธอบอกว่าเธอชื่นชมการกระทำของหลิวเจียหุยและเฉินเจ้าจงความสงสัยก่อนหน้านี้ของนักข่าวสื่อในสถานที่ก็ถูกปลดปล่อยออกไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงความรู้สึกแบบเดียวกัน ในเวลานี้เมื่อพวกเขามองไปที่หลิวเจียหุยและเฉินเจ้าจงอีกครั้ง ทุกคนต่างไม่มีความคิดที่จะดูรายการดีๆอีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขาเชื่อจริงๆว่าคนสองคนจะยังหัวเราะกันได้หลังจากผ่านความบาดหมางกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งในที่สุดมันก็เป็นเพียงอดีตเท่านั้น ด้วยความน่าเชื่อถือของเฟยเค้กซินทำให้เกิดกระแสที่ดีต่อหลิวเจียหุยและเฉินเจ้าจงกระจายออกไปราวเกลียวคลื่น และพิธีขึ้นบ้านใหม่นี้ก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณของมนุษยนิยม คือแนวคิดที่มีความเชื่อมั่นในศักดิ์ศรีและการมีคุณค่าในตนเองและพัฒนาสติปัญญาความสามารถของตนเอง นักข่าวผู้ลงพื้นที่ต่างไม่รอช้าที่จะส่งสถานการณ์สดๆกลับไปที่สำนักข่าวของตนเอง สื่อเกาะฮ่องกงจำนวนนับไม่ถ้วนยังได้เขียนรายงานข่าวเชิงบวกทุกสำนักในทันที ทำให้ในช่วงเวลาหนึ่งที่คนทั้งเกาะฮ่องกงถูกกระตุ้นด้วยความรู้สึกปรองดองระหว่างทั้งสองฝ่ายหลังจากผ่าน ยี่สิบ ปีแห่งความมืดมน ด้วยวิธีนี้จึงถือได้ว่าเป็นขั้นตอนที่ดีที่สุดที่จะได้ช่วยรักษาใบหน้าของหลิวเจียหุยเอาไว้ได้อย่างมากมาย สำหรับเฉินเจ้าจงในที่สุดเขาก็สามารถใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมาบนเกาะฮ่องกงได้ และไม่มีใครพยายามจะเอาชีวิตเขาอีกแล้วและหลิวเจียหุยก็ถอนคำบัญชาสังหารออกไปก่อนหน้านี้เรียบร้อย ไม่เพียงแต่ครอบครัวของเฉินเจ้าจงจะได้พบปะกันของสมาชิกทุกคนเท่านั้น แต่ชีวิตของพวกเขายังเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกอีกด้วย ในอดีตเนื่องจากพวกเขาเป็นญาติสายตรงของเฉินเจ้าจง ทุกคนจึงถูกกีดกันทุกรูปแบบโดยไม่มีข้อยกเว้นบนเกาะฮ่องกง อย่างไรก็ตามเริ่มตั้งแต่วันนี้สถานการณ์นี้จะพลิกกลับจากหน้ามือเป็นหลังเท้าในทันที สำหรับเย่เฉินเมื่อได้เห็นฉากนี้ ในที่สุดเขาก็รู้สึกโล่งใจ เขาสามารถช่วยอาจงกลับมาบ้านเกิด ช่วยเขาและครอบครัวสร้างรากฐานที่มั่นคงบนเกาะฮ่องกงใหม่ และในขณะเดียวกันอาจงก็มีพันธสัญญากับตัวเองด้วยความเต็มใจ ในกรณีนี้งั้นก็แสดงว่าในอนาคตเย่เฉินจะมีขุนพลฝ่ายบุญอีกคนหนึ่งในอาณาจักรธุรกิจของเขาแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งนี้ยังเป็นความฝันที่ยังไม่สำเร็จของพ่อตัวเองอีกด้วยสำหรับขุนพลฝ่ายบุญคนใหม่นี้ และในที่สุดตัวเขาในฐานะลูกก็สามารถทำความฝันของพ่อให้เป็นจริงสำหรับข้อนี้ได้แล้ว หลังพิธีขึ้นบ้านใหม่ใกล้ๆเสร็จสิ้น หลิวเจียหุยได้ให้อาหมินผู้ช่วยของเขาเตรียมอั่งเปาซองใหญ่ในนามของเฉินเจ้าจง และมอบให้กับนักข่าวทุกคนที่มาร่วมงาน โดยบอกว่าเป็นน้ำใจช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง อันที่จริงแล้วเป็นการตีเหล็กขึ้นรูปตอนมันร้อนซะมากกว่า เพราะความจริงซองแดงไม่จำเป็นต้องมอบก็ไม่มีปัญหา แต่จะดีกว่าไหมในขณะที่ทุกคนกำลังมีใจที่คิดบวกทั้งชื่นชมตัวเองอยู่แล้ว จู่ๆก็ได้รับซองแดงใหญ่ๆกลับสำนักข่าวด้วย แน่นอนว่าความกระตือรือร้นของนักข่าวทุกคนจะต้องเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณที่จะบรรยายสรรพคุณของหลิวเจียหุย ให้หลุดโลกทะลุฟ้าไปจนถึงดาวอังคารแน่ หลังจากที่นักข่าวทานอาหารอิ่มหนำสำราญ และในที่สุดพวกเขาก็จากไปด้วยความพึงพอใจมากยากหาใดเปรียบประมาณว่าอิ่มจังตังได้เพิ่ม หลิวเจียหุยก็ได้จัดงานเลี้ยงที่หรูหราในคฤหาสน์ตระกูลเฉินต่อเนื่องในทันที ในงานเลี้ยงนี้นอกจากครอบครัวของเฉินเจ้าจงแล้ว ยังมีหลิวเจียหุยและฟงเจียซินรวมไปถึงลูกสาวคนสวยหลิวมั่นชงด้วย บทที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบสอง ระเบิดฟอร์มอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ ในบริเวณงานยังมีที่นั่ง วี ไอ พี สองที่นั่งซึ่งสงวนไว้สำหรับเย่เฉินและเฟยเค้กซิน หลังจากที่เย่เฉินกลับมานั่งลงแล้ว ทันใดนั้นหลิวเจียหุยก็ยืนขึ้นพร้อมกับเหล้าหนึ่งถ้วย และกล่าวด้วยความซาบซึ้งกตัญญูกับเย่เฉิน ว่า คุณเย่ครับ วันนี้ฉันเป็นหนี้บุญคุณคุณเย่อย่างใหญ่หลวงนัก และฉันไม่สามารถอธิบายความซาบซึ้งในเมตตาจิตต่อคุณเย่ด้วยคำพูดได้ เพื่อแสดงความขอบคุณและความกตัญญูต่อคุณเย่ ก่อนที่จะตอบแทนบุญคุณท่านแบบเป็นรูปเป็นร่าง ฉันขอดื่มคารวะคุณเย่ก่อนหนึ่งถ้วยนะครับ ว่าแล้วโดยไม่รอให้เย่เฉินได้พูด หลิวเจียหุยก็สาดเหล้าเข้าลำคอทั้งหมดในอึกเดียว เย่เฉินยิ้มราบเรียบและถามเขาว่า ประธานหลิวไม่ทราบว่าคุณพอใจกับกิจกรรมในวันนี้หรือเปล่าครับ พะพอใจพอใจมาก หลิวเจียหุยพยักหน้าตื่นเต้นเหมือนทุบกระเทียม และพูดอย่างสั่นๆว่า การจัดเตรียมของคุณเย่ในวันนี้ฉันให้คะแนนหนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นความพอใจ ไม่นะ พูดผิดมันไม่ใช่ความพอใจแต่มันเป็นความเมตตา ขอบคุณคุณยะเย่ ขอบคุณฮือฮือ อาซิกอาซิก หลิวเจียหุยซาบซึ้งใจมากจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว หลังจากผ่านความอัปยศอดสูมากกว่า ยี่สิบ ปีวันนี้เขาดีใจสุดขีด ในเวลานี้เย่เฉินพยักหน้าพลางพูดอย่างเฉยเมย ดีแล้วที่คุณพอใจ หลังจากผ่านไปนานในที่สุดวันนี้ทุกอย่างก็คงจะเรียบร้อยดีใช่ไหม หลิวเจียหุยพูดอย่างรวดเร็วว่า ชัดใช่ครับทุกอย่างเรียบร้อยดีดีมากและไม่มีตัวแปรใดๆค้างคาใจอีกแล้ว เมื่อเห็นหลิวเจียหุยแย่งซินไปก่อน ในที่สุดก็ถึงคราวเฉินเจ้าจงเขายืนขึ้นพร้อมกับถ้วยเหล้าในมือ และกล่าวด้วยความเคารพว่า นายน้อยเย่ครับที่อาสามารถกลับมาที่เกาะฮ่องกงและได้รวมตัวกับครอบครัวอีกครั้ง ต้องขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของนายน้อยอย่างสุดซึ้ง อาจะขอดื่มคารวะหนึ่งถ้วยครับ ท้ายที่สุดเขาเหมือนกับหลิวเจียหุยที่ดื่มมันรวดเดียวทั้งถ้วย ทันใดนั้นเย่เฉินก็ประทับหมัดคารวะไปที่หลิวเจียหุยก่อนทันทีแล้วพูดว่า ประธานหลิวผมมีเรื่องจะขอให้คุณช่วย เมื่อได้ยินเช่นนี้หลิวเจียหุยก็พลันรู้สึกปลื้มปิติพลางพูดอย่างเริงร่าว่า คุณเย่ได้โปรดอย่าได้เกรงใจเลย หากท่านมีคำสั่งใดๆเพียงแค่พูดขึ้นมาคำเดียวหลิวเจียหุยคนนี้ไม่ว่าจะบุกป่าฝ่าดงหรือขึ้นเขาลงห้วยแม้กระทั่งบุกน้ำลุยไฟวานบอกไม่มีเกี่ยงครับ เย่เฉินยิ้มอย่างพอใจและกล่าวว่า คงไม่ลำบากถึงขนาดนั้นหรอกครับประธานหลิว ต่อไปภายภาคหน้าผมอยากจะขอให้คุณช่วยดูแลครอบครัวของอาจงด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ทั้งสองครอบครัวก็ถือว่าอยู่ใกล้กันมากแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านกัน ซึ่งค่อนข้างจะสะดวกกว่าผม หลิวเจียหุยพูดโดยไม่ลังเลว่า ไม่ต้องกังวลครับคุณเย่ จากนี้ต่อไปครอบครัวของอาจงก็คือครอบครัวของฉัน และฉันจะดูแลอย่างดีแน่นอนครับ ในขณะที่พูดอย่างนั้นเขาก็พลันมองไปที่เฉินเจ้าจง และพูดอย่างจริงจังว่า อาจงในอนาคตถ้าคุณไปทำธุรกิจช่วยคุณเย่ที่แผ่นดินใหญ่ ก็อย่าได้ลังเลที่จะไว้ใจฉันช่วยดูแลครอบครัวของคุณนะ จากนั้นเขาชี้ไปที่คฤหาสน์และพูดว่า ฉันได้แจ้งไปแล้วว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคฤหาสน์หลังนี้ ฉันจะรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงงานต่างๆอาทิค่าแรงของคนขับรถ แม่บ้านชาวฟิลิปปินส์ก็จะตกเป็นของฉันรับผิดชอบด้วย ถึงแม้ในอนาคตจะเป็นล้านดอลลาร์ต่อเดือนก็ไม่มีปัญหา เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง โอเคมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะครอบครัวเฉินลำพังทำงานประจำทั่วไปคงไม่สามารถที่จะจ่ายได้ เฉินเจ้าจงกล่าวอย่างเร่งรีบ คือเออนายน้อยเย่ครับ คืออย่างนี้ครับทางครอบครัวของอาเคยประหยัดมัธยัสถ์มาทั้งชีวิตถ้าจะมาให้พวกเราใช้เงินมากมายขนาดนี้เราก็คงไม่กล้าหรอกครับ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ช่วงเวลานี้ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าในอนาคตค่าใช้จ่ายเหล่านี้คุณอาจะต้องเป็นคนออกเอง เฉินเจ้าจงกล่าวอย่างประหม่า นายน้อยเย่ครับท่านก็รู้ว่าอาเปิดร้านขายห่านย่างในไชน่าทาวน์อเมริกามาหลายปีแล้ว และอาก็ไม่ได้ทำงานในแวดวงธุรกิจและการเงินกว่า ยี่สิบ ปีมาแล้วมันนานมาก นายน้อยไม่ต้องมองประสบการณ์ที่ผ่านมาของอาหรอกครับ แล้วอีกอย่างก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้โลกมันหมุนไปถึงไหนแล้ว รวมไปถึงยังไม่รู้ว่าด้วยความสามารถที่เคยทำสำเร็จในปัจจุบันผลมันจะออกมาเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาจ่ายเงินเดือนอาสูงสูง ตราบใดที่นายน้อยเตรียมที่พักให้อาในจินหลิง และให้เงินเดือนอาเพียงประทังชีวิต แค่นั้นอาก็สามารถอยู่ในจินหลิงได้แล้ว เย่เฉินกล่าวอย่างจริงจัง อาจงก็ถ่อมตัวเกินไปคุณเป็นคนที่พ่อและลุงกู่ต่างก็ชื่นชมยกย่องคุณอาเป็นอย่างมาก ผมเชื่อว่าวิสัยทัศน์ของผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองจะไม่มีวันผิดพลาดแน่นอน หลังจากพูดแล้วเย่เฉินก็กล่าวเสริมอีกทีว่า ยิ่งไปกว่านั้น แม้สังคมมนุษย์ได้พัฒนามาหลายปีแล้วก็ตาม แต่ก็มีเพียงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเท่านั้นที่ยังคงพัฒนาต่อไปไม่หยุด แต่โดยธรรมชาติของมนุษย์และตรรกะพื้นฐานของการดำเนินงานของสังคมทั้งหมด ยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใดๆ ผมเชื่อว่าคุณอาจะสามารถสร้างมูลค่ามหาศาลด้วยศักยภาพในตัวตนของคุณอาได้ หลิวเจียหุยที่อยู่ข้างๆยังกล่าวเสริมอีกว่า อาจงคุณเป็นคนที่ฉลาดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาในชีวิต ถึงแม้จะผ่านมาหลายปีแล้วแต่ฉันก็เชื่ออย่างนั้นเมื่อคุณไปอยู่เคียงข้างคุณเย่แล้ว ในอนาคตคุณจะเป็นมือขวาของคุณเย่อย่างแน่นอน จากนั้นก็ช่วยคุณเย่ขยายอาณาจักรทางธุรกิจขึ้นมา และผมเชื่อว่าคุณเย่จะต้องคิดแบบเดียวกับที่ฉันคิด ไม่อย่างนั้นคุณเย่คงจะไม่เป็นห่วงคุณมากถึงขนาดนี้หรอก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้หลิวเจียหุยอดไม่ได้ที่จะทอดถอนหายใจพลางกล่าว อันที่จริงแล้วเมื่อคืนนี้หลังจากที่ล้มหัวลงนอนบนเตียงแล้ว ฉันก็พยายามไตร่ตรองและต้องการเข้าใจสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือด้วยความแข็งแกร่งของคุณเย่ หากจะช่วยคุณแก้ไขปัญหาเรื่องของฉันมันจะยากเย็นอะไร จริงไหม มันง่ายมากง่ายเกินไปจริงๆ ตราบใดที่คุณเย่พูดแค่คำเดียวจากนั้นก็ส่งทหารวังมังกรมาที่เกาะฮ่องกงเพื่อจัดการกับฉันอย่างลับๆ ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยโดยธรรมชาติ จำเป็นด้วยเหรอที่คุณเย่จะต้องมาที่นี่ด้วยตัวเอง แต่เหตุผลที่คุณเย่ต้องการมาที่เกาะฮ่องกงด้วยตนเองนั้น ความหมายก็คืออยากจะให้คุณเต็มใจที่จะติดตามคุณเย่ด้วยความเต็มใจ ไร้การบังคับ กรณีนี้เท่านั้นถึงจะสามารถดึงศักยภาพของคุณออกมาได้เต็มที่ ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อทุกอย่างลงตัวไร้ความกังวล เมื่อนั้นแหละ เฉินเจ้าจงคนที่เคยเป็นดาวเด่นในวงการธุรกิจการเงินการธนาคารการตลาด คนที่เคยครอบครองเศรษฐกิจของเกาะฮ่องกง จะกลับมาผงาดและระเบิดพลังอันยิ่งใหญ่อีกครั้ง